อยู่400,000
เจอพวกนี้ตีอ่ะ
นี่ตีพรุ่งนี้หยุดให้อยู่แล้ว
หยุดยาวเลยปะ
ใช่หยุดวันเดียว
หยุดยาวเลยนะ
ยาวเลยวันหนึ่ง
หยุดยาวเลยวันหนึ่งเต็มเต็ม
พี่มีเงินเท่าไหร่พี่เอ็นดู มีเงินบัญชีเท่าไหร่
แกรวยอยู่แล้วพี่เอ็นดูอ่ะ
มี10 ล้านบ้างที่กูสไนมาล่าสุดอะมี10 ล้านบ้างในบัญชี
โอ้โห
เอาดี โอ้เอาดี
เลย
ที่กูสไนมาล่าสุด
เหล็กเท่าไหร่เหล็กเท่าไหร่
เหล็ก26,000
โอ้โห
แม่นเป๊ะแม่นจัด
โอ้โห
เงินแดงมีเงินแดงมีประมาณ10,000กรอบมีประมาณ273 ตัว ยาชุบมี70
โอ้โห
ถุงห่อ
อันนี้คือ
ถุงห่อมี60
เฮ้ยแม่นจัด ตรงเป๊ะ
เหี้ยพี่โคตรรวยอ่ะ
รวยจัด
ไหนใครบอกผมไม่มีของเล่นนะมาดูใครบอกมีผมของมีของเล่น
มันชอบมาบอกกูมีของเล่นบอกกูไม่ฟาร์มไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
โอ้โหโคตรแรงอ่ะฟาร์มทุกวัน
จีเหล็กทุกวัน
เฮ้เอาดี
โจมีเหล็ก26,000เลยพี่
ไม่เห็นแต่ตอนที่นี่เปล่าตอนนัว
ก็บอกแล้วพอไม่ stream ฟาร์มก็หาแล้วไม่ฟาร์มนะ
มึงตัวขี้เกียจเลยทากะ
อะไรพี่ผมตีเหล็กอยู่เลยถามมาเตอร์ดีเอาถามมาเตอร์ดิไปนั่ง
เอาใจไม่ถูกแล้วนะ
ที่เหล็กอยู่ไหนวะ
ตีเหล็กอยู่ทะเล
ข้างบนครับข้างบนครับข้างบนสุดเลยครับ
ถ้ากูเห็นทำงานบ่อยๆนี่ไอ้แปะเลยไอ้แปะทำงานทุกวันกูเห็น
ผมเจอ
พี่เด
พี่เดมอนตลอดเลย
ใช่ปะล่ะ
ใช่พี่เดมอน
พี่จริงตายอ่ะเมื่อคืน
จริงจริงจริง
จริงเหรอกูไม่เห็นมึงเลย
แต่ข้าปลอมตัวทั้งวันละกูยังเห็นค่าได้ไงวะ
ไปดูได้เลยผมอยู่ที่จีเหล็ก
เมื่อไหร่เนื้อไม่ได้อ่ะ
ถามเจ๊แฟรงค์ดู
ไอ้เหี้ยแปะนี่ล่าสุดที่กูเห็นนี่ไปโหนล่มกับสาวอ่ะกูเห็นอ่ะสาวผมขาวอ่ะ
เนื้อมา
เดี๋ยวมึงอ่ะ
เป็นเดือนละ
แต่ผมทำงานนะพี่เปาพี่
อันนี้หมายถึง
พี่ไปเห็นที่ไหนพี่
นี่หมายถึงใครเนี่ยผมขาวอ่ะ
ทำงานนะพี่เปาพี่เลิฟ
กูเป็นนักคุมกูเป็นผู้คุมศูนย์การบินในสัตว์ทำไมไม่เห็น
ศูนย์การบินได้ไงพี่
ธุรกิจ
airline อะไรเนี่ยพี่
เอาไหนบอกว่ามึงยกหัวใจรถ
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
เออมาบอกว่าผู้หญิงผมไม่ยุ่งครับผมขายยายรถซิ่ง
เลยครับ
ผมว่าผู้หญิงผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟนอ่ะใช่ปะล่ะ
ไอ้ต้าใจเย็นน้อง
โอ้โหเกินไปพี่เกินไปอันนี้เกินไปละพี่สไป
เขาติดแกบอกเขาบอกแกติดเด็กอ่ะช่วงนี้อีกแล้วเหรอน้องเมื่อไหร่มันจะเลิกที่ว่าหลอกเด็กเนี่ย
หมายถึงใครพี่
ครับ
โอ้โห
เมื่อไหร่มันจะเลิกหลอกเด็กอายุ17 18
ว้าว
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
โอ้โหไอ้ที่นี่กินเด็กแล้วมันเป็นอมตะ
พี่ก๊อตรอซ้ำเลยอ่ะพี่รอซ้ำโคตรไวอ่ะ
อย่าพลาดเลย
เป็นอมตะน้องชาย
ไม่พี่
เฮียอายุห่างกูเท่าหนึ่งอ่ะ
อยู่ยังไม่
อายุกูจะห่างขึ้นจากเขาวะ
หลัง
กูจะนิพพาน
รอเขาขึ้นเคสอุ้มเมื่อไหร่
เหรอครับ
แล้ว
พี่เปา
จับเลย
กูนิพพานได้แบบว่างั้นอ่ะ
ครึ่งหนึ่งพี่หน้าประมาณ35ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่พี่34พี่34ครึ่งหนึ่งก็17อ่ะ
น้องแตงโมคือใครวะอาเถอะ
ไม่รู้ครับผมเห็นทากามันเรียกครับพี่ผมไม่รู้ครับ
แต่อากาศมันรู้ดีจังวะ
เอาก็ได้ผับเขาบอกว่าชื่อแตงโม
มันเป็นน้ำแฝงไอ้โง่ข้างในอ่ะ
ก็นามแฝงเขาไงก็ผมก็เรียกนามแฝงไงแต่ผมไม่รู้ชื่อเล่น
งั้นมึงเรียกคนนี้ให้กูด้วยกูจองน้องเนยกับน้องแตงโมตามไปให้กูด้วย
โอเคน้องเนยกับน้องแตงโม
เนยถั่วนูเทลล่า
พี่ต้องให้คนนั้นเลยพี่ต้องให้คนนั้นอ่ะหัวเขียวๆอ่ะเขาคุมเลยเขาคุมห้องวีเลยหัวเขียวเขาไม่ปล่อยห้องวีให้ใครเลย
กูก็มีตังค์เหมือนกันทำไมอ่ะเฮ้ยกูก็มีตังค์เหมือนกัน
บอกเขา
มองโบนะเนี่ย
เลยสร้างห้องวีห้องเลย
มองโบ นะทากะมอง
อะไรไม่ก็คนนี้เขาจองตลอดไงคนเนี้ยเขาเข้ามาปุ๊บก็จองก่อนเลยห้องวีอ่ะ
กูจองไว้แล้วเขาไม่ทันกูจองไว้แล้วกูจองไว้แต่ทุ่มหนึ่งแล้ว
โอเคพี่
เอาที
เต็มทีแล้ว
วันนี้เลยไง
พี่ต้องบอกเขาล็อกประตูดีๆนะล็อกไม่ดีมีแบบเมื่อวานนะ
นี่ไง
หิ้วปีก
ตัวโดนนี่ไงกูนี่ไง
ไอ้ยา
เมื่อวานกูเนี่ยโดนหิ้วปีกเนี่ย
ใช่เหรอวะน้องเมื่อวานมีอะไรวะ
เขาหามึงเลยเหรอ
พี่ก๊อตตัววิ่งเข้าผับมาเลยพี่ก๊อตโอ้โห
ชวน เลยเมื่อวานอ่ะ
ไอ้เฮียก๊อตอะตัวออกก่อนเลยอ่ะ
เมื่อวานไปกันเต็มแต่คนซวยคือผม คนเดียว
ไม่แต่อาเธอร์พร้อมเผาทุกคนนะ
ไหนเขาบอกว่าที่
เมื่อวานผมชี้ได้เลยว่าใครไปกับผมบ้างเมื่อวานอ่ะ
เอาดีๆดูอยู่ใครบอกแกว่าพูดในผับมีแต่
เมื่อวานพี่ก๊อตก็ไป
วันนี้ข้าจะไปเขาบอกมีแต่ผู้ชายเขาก็เลยไม่ไป
ใครบอก
พี่มาดีก็ไป
สวัสดีครับ
ผู้ชายล้วนอ่ะแต่เอก
โกหกทั้งเพ
พี่
พี่ไม่ไล่ค่ะ
เฮ้ยพี่เปาวันนี้
กูแล้วหนึ่งอ่ะ
ผมไปรับจ็อบเป็นดีเจดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาตังค์
ไปทำอะไรนะไปทำอะไรนะไปทำอะไร
ไปดีเจดีกว่า
ใช่เหรอได้เหรอ
น่าได้ตังค์มั้ง
ไปดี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 ไปปะล่ะ
กูทำมึงไม่บอลอ่ะ
ต้องไปถามไอ้จิน
แวะเติมน้ำมันเหรอวะ
เออแทงไอ้บอล
ไอ้จินมูคือใครวะ
อากาศไปทำ
ใครมีมีดไปแทงไม่มีมีดพี่ผมมีมีดพี่
อ๋อจูวอนเหรอจูวอนจอน
ถ้าผมไปแทงผมก็เอาไม้ไปแทง
มันเป็นดีเจนี่จ้างเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ชั่วโมงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ที่อะไรอ่ะ
อ๋อ
แวะเติมน้ำมัน
ไม่เราไปเป็นกาดได้ปะล่ะ
บ้านกูไม่ใช่ปั๊มนี่สัตว์
เหรอวะ
ดีเจดีกว่าพี่ดีเจได้เงินดีกว่านะ
ไม่ต้องเล่น
เราไปส่องปะล่ะเราไปแซะๆปะล่ะ
ถุงไหมอีกหน่อยถุงนึง
มั่ว
พี่หกถุงวะเนี่ยถุงป่ะถุงหอมนี้
ฮะใช่ได้เหรอวะ
เอ้าขอผมบอก4แล้วหาคนใจดีให้บอก5ครับจริงไม่พูดลอยๆเพื่อนเนี่ย
พี่ดูมีเปย์ป่ะพี่ดู
ใครบวก4อ่ะ
ใครมีเปย์ป่ะ
ผมครับพี่ป้าผมครับผมอยากตีมีดครับ
พี่หายไปไหนอะ
ใครไอ้
โดนยึดพร้อมพี่ไงพี่
เอาวอลเลยเหรอ
เอาดิเดี๋ยวเอาตัวขอกับพี่ก็ได้กะ
โอ้ยโอ้ยขอบคุณครับพี่ช้า
มึงร้องโอยเลยไงมึงร้องโอยเลยไง
โอ้ยไม่พี่รู้ป่ะผมตีค้อนขึ้นบวก5ไป4 ล้าน
ไอ้เหี้ยแล้วนี่เก่าก็ยังไม่จ่ายกูไอ้สัตว์
เอ้ย
กูมีค้อนบอก3อยู่อ่ะเอาไปป่ะน้อง
นี่เก่า
เอาไหม
รวมๆกันในแก๊งนี่เป็นล้านอ่ะติดหนี้กูอ่ะ ตอนนี้แบบตอนนี้
ช่วงนี้ส่งตังค์เดือดครับ
แต่ผมจ่ายพี่ได้นะผมจ่ายพี่ได้พี่เบล
อะไร
อ๋อไม่เป็นไรครับน้องไม่เป็นไรครับ แต่น้องเอาพี่ไปเหมือนกันอ่ะ
โอเค เจอกันพี่
โอเค อะไร ไม่เอา
บวก4ขึ้น5เดียวผมโดนไป4-5 ล้านแล้วอ่ะ
นี่อย่ามาตัดเพ้อ
เดี๋ยวตัวคอนไปเดี๋ยวตัวคอนไป
ขอบคุณครับพี่ชา ผมจะโยนไม้ทิ้งละผมจะไม่เล่นไม้ละ
ว่าไงนะคาเอล
ไอ้หัวแดงนี่ใคร
ไม่โยนได้ไงถามพี่มาดีดิ
อ้าวรออะไรอ่ะพี่คนเติมน้ำมันไง
ไอ้ทากะกูจะเรียกหลังจากนี้กูจะเรียกมึงว่าคาเอลเลยน้อง
ทำไมอ่ะพี่
เด็กปั๊ม
ไอ้หนุ่มคิดตอนไหน
ไม่เหมือนพี่เนี่ย
มึงสื่อสารกระแสจิตแก่แจ็คได้ไงไอ้คลิปตอนไหน
เฮ้ย
โอเคไปคู่เลยไปเว้ยโดนบั
ไอบอลหรือเปล่าอ่ะ
ได้ครับพี่บ่าว
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่กูแข่งทหารเซียนนะไอ้เหี้ยบอลเนี่ย สงสัยไม่อยากโดนกูทืบเร็วๆนี้มั้งใช่ปะ
ไม่ใช่ครับพี่ครับผมมาเติมน้ำมันเฉยครับพี่ปล่อยผมไปครับพี่
ที่บ้าน JK นะพี่แวะ
มึงสงสัยไม่อยากโดนกูทืบจริงๆใช่ปะเนี่ย
ไอ้ผมแค่มาเติมน้ำมันเฉยๆพี่จะแทงหมดไหม
มึงล้อหลอก
ไปฟังเพลง นี่บ้าน JK ไม่ใช่ปั๊มไม่ต้องแวะ
มึงล้อหลอกกูทำไมวะ
เดียว
ไม่ล้อหลอกครับพี่
กูไม่ได้ยุ่งอะไรกับมึงนะไอ้เหี้ย
เอ้าผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่มาเติมน้ำมันพี่
บ้านกู
น้ำมันผมหมด
ไม่บ้านกูเหมือนปตทไหม
น้ำมันผมหมดพี่
ครับน้องโชค
มึงผ่านมาหลายปั๊มหนึ่งแวะมาเติมปั๊มนี้ไอ้สัตว์
ผมก็แค่กะจะขับผ่านมาดูเฉยครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ไอ้แจ๊คขอเบอร์
เบียร์กินนอกที่ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ว่างแป๊บนึงนะ
1688พี่ก๊อตพี่
ใช่เหรอ
ใช่
เออ ไม่ได้ครับพี่
เฮียกินเบียร์นอกร้านได้ด้วยว่ะ
แปะเพื่อน
รอหมอมาเพื่อน
เลขอะไรวะ
เลขอะไรอ่ะเลขอะไรอ่ะเลข3ป่ะ
ไม่ได้มาหรอกเพื่อนเมื่อกูไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยตรงรถกูอะ
ดีครับเว้ยสวัสดีครับน้อง
ไอ้หลอกแม่งก็ไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
เลขอะไรเลขอะไรนะ
เลข3พี่เลข3
ผมนะชอบคุณงับ